ไม่มีวิชาใดสูงสุดเท่ากับวิชาวิปัสสนา สุดยอดแห่งวิชาคือวิปัสสนากรรมฐาน เพราะวิชาอื่นมีมากมาย แต่สู้วิชาวิปัสสนาไม่ได้
ฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานช่วยให้พบความสุขอย่างแท้จริง
พอได้มาลองแนวสติปัฏฐาน4รู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่าตนเองจะเป็นคนที่มีภารกิจเยอะนะคะ ก็ถ้าเกิดจะให้นั่งสมาธิอย่างเดียวบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาให้มันเป็นประจำได้มากนะคะ แต่พอสติปัฏฐาน4เนี่ยเราไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานอื่นๆของเราด้วยค่ะ
ติดตามสำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบตามแนวสติปัฏฐานสูตรวัดหทัยนเรศจังหวัดนครปฐมในรายการคนต้นแบบเสาร์นี้เวลาดี 4 โมงเย็นทางสถานีข่าว TNN 24